นี่กำลังใจหมาก็ก็ช่วยกัน
คุณวิสิตอรุณสกุลครับประธานกิตติคุณมูลนิธิมหากุศล
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคุณนาที
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนครคุณอารันโตทวด ท่านผู้ว่าและคณะ ซึ่งมาเป็นประธานในพิธีมอบ เงินช่วยต้นเดือนนี้ เหตุการณ์ที่ชาวบ้านเสียชีวิตในครั้งนี้มีจำนวนมารับจริงๆประมาณสิบห้ารายนะซึ่งทำเอกสารครบ
ครับทุกท่านครับ วันนี้ ต้องบอกว่า ผมมาในสองสถานะ เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายหลายเรื่อง ฝนตกในช่วงห้าวันเจ็ดวันนั้นเก้าร้อยมิลลิเมตร ฝนกับว่าหลายส่วนที่เสร็จแล้ว มันก็เป็นประการดีในการป้องกันอุทกภัยของประชาชนอยู่ได้นั้นวันนี้เพราะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเห็นว่าเราวันนี้เรามีเส้นทางที่ระบายน้ำลงทะเลได้รวดเร็วที่สุดคือคลองเจ้าวัดแพร่เมืองคลองเดียว เรายังเฝ้ารออยู่เรื่องนั้นทำงานค่อนข้างดีจะเห็นว่าเราช่วยพี่น้องที่อยู่แถบลุ่มน้ำตาปีในพิปูนในฉวาง
เที่ยงผมจะแจกเก้ารายที่เหลือแล้วก็ใครอีก อีก
ในปีนี้นะครับจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับและก็มีถุงยางชีพด้วยนะครับ ถ่ายภาพด้วยนะครับตอนนี้สื่อมวลชนมากันเยอะเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน ผู้มอบนะฮะ และก็ต่อไปนะครับผู้จะมอบให้นะครับ และก็ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณ อ่าแล้วโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณณัฐีแซ่ลิมครับท่าน มอบเงินช่วยเหลือแก่ญาติผู้เสียชีวิตนะครับจำนวนมูลค่า สองหมื่น นะครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากทางมูลที่ปอเต็กตึง
ก็เลยว่า วันนี้ลำบากมากบ้านอยู่อยากจนน้ำท่วมบ้านสัก ยายลูกกับเมียนี่มาไหวบ้านข้างหน้า พอไหวบ้านน้ำข้างหน้าในน้ำท่วมถึงชั้นสองมันก็กลับใจกัน นะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กัน
เงินนี้นะครับมอบให้โดยทางมูล
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม